สวัสดีครับวันนี้บ่าวฮีจะพามาชมบอนสีโบราณต้นเล็กนะครับขนาดต้นเล็ก ว่าแต่ละ บอนสีจะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ มาดูตัวนี้ที่อันนี้อันนี้เป็นต้นเล็กมันนะครับอันนี้ก็คือ
สตรอเบอรี่สตาร์
อันนี้บอนบอนบอนนอกนะครับสตรอบอนจีนสตรอเบอรี่สตาร์นี่กระถางเท่าไหร่นะพี่นี่นี่ต้น
บอนจีน นี่สองร้อยครับ
อันนี้สองร้อยบาทนะครับ อันนี้นิวเวฟนี่บอล
บอนจีนเหมือนกันครับ
บอลบอลจีนเหมือนกัน เท่าไหร่นะครับพี่
สองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบนะครับเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยที่เป็นต้นลูกมันครับแล้วก็มาที่ บอนอีกสีชนิดหนึ่งก็คือเสือพานนะครับ อันนี้ ต้นเล็กมันก็คือไซส์เนี้ยก็คือเท่าไหร่นะ
ร้อยแปดสิบบาทครับ
ร้อยแปดสิบบาทครับเนี่ยครับกระถางร้อยแปดสิบบาท ก็มันจะตามขนาดมันอันนี้ก็ถ้าโตมาหน่อยก็
สามร้อยครับ
สามร้อยนี่ครับ เนี่ยสามร้อย ครับผมมาต่อที่ ขุม
ขุมทองครับ
ขุมทอง นี่ครับขุมทอง สามร้อยห้าสิบ ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
นี่ขุมทองนะครับเป็นต้นเล็กขุมทอง กระถางละสามร้อยห้าสิบ ครับผมแล้วมาต่ออีกที่ บุษราคำเหลืองบุษราคำ เนี่ยครับผมสวยไหม สวยๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ย อันนี้กระถางละ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบครับเหลืองบุษราคำนะครับเนี่ย ครับแล้วก็มาต่อที่ พญาเสวต พญาเสวตนี่ก็
สองร้อยแปดสิบบาทครับ
สองร้อยแปดสิบบาทครับเป็นต้นลูกมันนี่นะเนี่ยขนาดไซส์มัน สองร้อยแปดสิบบาท ครับผม แล้วมาที่ อันนี้จะแพงขึ้นหน่อยเพราะว่าเป็นบอนโบราณของเรา พระนารายณ์
หกร้อยห้าสิบครับ
หกร้อยห้าสิบ พระนารายณ์นะครับกระถางนี้ นะครับ นี่ แล้วก็อันนี้อะไรนะพี่
กวนอูครับ
นี่กวนอู นี่ครับ เท่าไหร่พี่
หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับกวนอู อันนี้ก็เสือพาน แล้วก็มาต่อที่เบบีของ เนี่ยนะครับเบบีเพชรพันล้านเพชรพันล้านนี่เท่าไหร่นะพี่
สี่ร้อยครับ
เนี่ยสี่ร้อยครับเพชรพันล้านกระถางเบบีต้นนี้นี่ครับผม ครับ แล้วมาต่อที่ อ่า รวยล้นฟ้า เนี่ยครับผม เนี่ยรอยล้นฟ้า เนี่ยเนี่ยครับ เนี่ยกระถางที่ห้าร้อยนะครับ เนี่ยครับ ถูกมากเลยอ่ะ ที่อื่นไม่ได้ที่อื่นแพงกว่านี้เยอะ นี่ครับ กระถางละห้าร้อยนะครับรอยล้นฟ้า นี่ครับผม ไอ้พวกนี้เป็นบอนไอ้ไอ้นั่นหมดเลยนะพี่เนาะ
เอ่อเป็นแก้วสารพัดนึกครับ
แก้วสารพัดนึก กระถางเท่าไหร่พี่
เอ่อร้อยแปดสิบครับ
เนี่ย อันนี้กระถางละร้อยแปดสิบอันนี้แก้วสารพัดนึกครับ เออใช่แก้วสารพัดนึก แล้วอันนี้อะไรพี่
นี่เป็นเซลซิลครับ
อ๋อ
เป็นไม้นำเข้าครับ
ซิลซิลไม้นำเข้าคล้ายๆกับนั่นเนาะ คล้ายกับอันนั้นของเราหมดเลย <laughs> คล้ายพวกไอ้
ใช้กับปีกกินรี
ฮองเฮาพวกอะไรอย่างเงี้ย กินรีพวกนี้ กระถางเท่าไหร่พี่ไอซิลซิลตัวเนี้ย
เซลซิลเอ่อ ร้อยแปดสิบบาทครับ
ร้อยแปดสิบนะครับผม อืม แล้วก็มาต่อที่ นี่นะครับสตรอเบอรี่สตาร์ตัวนี้ก็
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบครับ แล้วก็บับเบิ้ล
ครับ
บับเบิ้ล
สามร้อยห้าสิบบาท
นี่ โอ้โห ต้นใหญ่ นี่ครับ ดูขนาดไซส์เขา สามร้อยห้าสิบครับผม โอ้เนี่ยครับ วันนี้ผมก็พามาชมบอนสี ต้นเล็กนะครับ ราคาย่อมเยา เดี๋ยวโทรมา สอบถามที่เขาได้นะครับ ที่ร้าน วิลล่า เอ้ยดวงดีการ์เด้น ที่ตลาดโรงเกลือตำบลท้ายเกาะนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ ที่ ช่องนะครับ ครับผมวันนี้บ่าวฮีเขาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ